ไม่ปลอดภัยดันมาข้างหน้าก่อน
เมื่อกี้ทำยังไงทำอย่างนี้เหรอ
<laughs> ครับ ช่วยเป็นกำลังใจให้นะครับ กับทหารหาญที่อยู่แนวหน้าทุกๆท่านที่ดูแล ปกป้องอธิปไตยของชาติอยู่ในขณะนี้ ขอให้ทุกท่าน ปลอดภัย ขอให้ทุกท่าน นำชัยชนะ กลับมาสู่ประเทศชาติ ขอเป็นกำลังใจให้กับทุกๆท่านขอให้องค์เทพไทยเทวาทุกพระองค์ จงคุ้มครองทหารหาญของไทยเราทุกคนให้ ปลอดภัยกันนะครับ
เลขที่ไล่มาลดราคาลงหมดแล้ว ที่ไล่มาเมื่อกี้ เหลืออยู่แปดสิบเจ็ดสิบ
ยังจำได้น้องบ่เคยลืมสัญญากับพี่ใช่ใช่อคติกับพี่เคยมั่นมั่นทวงอยากอยู่ร่วมคนหาสัญญาอยู่หัวน้ำกันหมดวันลืมได้ สี่กุมภายังมาเมืองจันทน์ แต่ไม่ว่างงานคิดถึงคนไกล กุหลาบสีแดงไอ้ให้แทนใจ น้องยังจำได้ที่ชายคนเดิม
ใจเคยเพอคิดฮอดความหลังปีกายยังอยู่กุหลาบแดงที่มอบไปสู่คนนั้นบ่ลืม
ว่าลืมน้องบ่ลืมลง
จะได้พบน้องนางอีกคราสิบสี่กุมภาน้องจ๋าอย่าลืมขึ้นไปอยู่เมืองกรุงสูงส่งเหลือเจ้าหลงแสงสีมันไกลชายคนนี้แอบคิดน้อยใจจะรู้บ้างไหมว่าใครปกครอง
ไอ้เอ๋ยยังจำคำมันเรารักกันด้วยกุหลาบสีแดงปีนี้ไอ้เจ็ดที่ตะแวงคิดถึงอย่างแห้งวันแห่งสองเรา เสียงคือเก่าเป็นสีเงาเงาคำบอกว่าคืนใช่เอ๋ยใช่เฮาที่กลับตะคงสีล่าพบกัน
ไอ้หวังหัวใจเสียจริงไม่มีผู้หญิงคนนั้นกลับมา เมื่อไรจะหวนกลับนา เมื่อไรจะหวนกลับนาสิบสี่กุมภาวันวาเลนไทน์
ยังจำได้กลับไปไว้หูไว้บ่อยู่เป็นจังไรจังสิมาส่งผู้คนนี้บ่ลืม
กุหลาบอายยังหักคนเดิมกุหลาบอายยังหักคนเดิมคิดถึงตอนนวลนางอยู่ห้องลำนางนอง ที่นางของน้อยเจ้า
ครับสงสัยศูนย์สิมางวดเนี่ย
ค่ะผ่านไปแล้วค่ะเอาต่อด้วยรักไม่ลืมถึงรักต้องลืมแล้วก็ผลงานก่อนล่ำก่อนของแม่ครู่ก่อนไม่นะคะของมวลวอนแฟนเพิ่งปล่อยว่าหกโมงเช้า
โอเคครับ
ค่ะ ค่ะเอาฟังซะก่อนละก่อนจะหน่อยที่หลังค่ะ รักไม่ลืมถึงรักต้องลืมนะคะ หาสุขสุขมันมาเด้อผู้ใดเขามาเบิ่งทางช่องยูทูบของเรานะคะต่อจริงใจยิ้มแล้วรวยแตงโมพารวยนัชชาพาโชค เสียเอกพารวยเสีย
รักไม่ลืม
รวย
สวัสดีครับ
เป็นผลงานเพลงนะครับของอาจารย์สมจิตวอต้องครับแปลงขึ้นมาครับ รักไม่ลืม
ครับที่อยู่ทางบ้านสามารถแคปรูปได้แคปไว้นะครับ เอาไว้พิจารณานะครับ ครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะครับ
ยกซ้ายยกขวา
รักไม่
ไม่จืดจาง
จืดจางไม่ชังไม่โกรธอะไร ถึงเธอเปลี่ยนใจ ชายใหม่กอดอกคะเนย รักเธอหมดใจ หญิงใดหาได้เปรียบเปรย ไม่มีแล้วเอ่ย เฉลยก็รักเธอเธอ รักไม่กลอนแคลนเจ็บแสนเจ็บแสบแค่ไหน ขอไว้พรใจ ไปดีมีสุขเสมอ อย่าได้โศกี อย่ามีน้ำตานองเอ่อ รักมันเสมอ อย่าได้เจอความปราชัยไปสลา บ่เศร้าขวัญตาถึงแม้เจ้าเหลือพี่บ่เคยฟังดีเจ็บช้ำกะบ่มางท่านเจ้าห่างเขาทิมปล่อยสักมั้งใช้สินั้นอาสารับรองด้วยมนต์คำสายน้ำเปลี่ยนใจปลา กาลเวลานั้นเปลี่ยนใจคน คำนี้คติเตือนตน ใจเวียนวนไม่ลืมความหลัง กี่ปี กี่เดือนคอยตาตราบใดฟ้ามีดาวไม่จาง ทะเลนั้นยังมีฝั่ง คอยความหวังใจตั้งไม่ลืม
น้ำที่ท่วมรังเป็ด
น้ำบ่ท่วมหลังเป็ ด
เทศก็โจดเป็นหอย
เห ตุบ่เกิดเป็นหอย อายที่คอยหาคนเรือน เวลาโยกย้ายผันเปลี่ยน ไม่ลืมเลือนไม่ตายไม่ วางนางเอ้ยลาให้เจ้าสมอุราจะได้ไว้วันส่วนว่าใจ นั้นสิฝันพ่ออยู่ผู้เดียวเจ้าลืมพี่พี่นั่นบ่เลี้ยวก็กันเพียงหัวใจให้เขาป่าลาไหล ให้ตามคืนมา
ผ่านไปนะคะ รักไม่ลืมเป็นผลงานก่อนรับใหม่นะคะถึงลงช่องยูทูบนะคะ เป็นเอ็มวีนะคะละครเพลง ละครชีวิตกับว่าได้นะคะลองแก้กันกับแม่ครู่ ถึงรักต้องลืมต่อนะคะถึงรักต้องลืมเมืองปานีเมืองหลวง นะ
ฝากไปนะครับอยู่ในคู่ขวัญสืบตำนานครับเอฟซีทั้งบาท ถึงรักต้อง
ติดแล้วติดแล้ว
รอเฝ้ารอแม้นไม่ เป็นผล
นางเอกประกอบมิวสิก
สาวเกิดใหม่
น้องไม่เจือจางไม่ช่างไม่โกรธอะไร ไม่เคยเปลี่ยนใจ มีใหม่จากพี่เลย รักจนหมดใจ แม้ใครเขาจะเปรียบเปรย น้องขอเฉลย เปรียบเปรยปัญหาที่เจอ น้องเลยทดแทนบุญคุณพ่อแม่เลี้ยงมา แต่งทั้งน้ำตา อำลา อย่าได้โศก รักพี่รักมัน ไม่ เมียแล้ว ไม่เผลอรักเลยมาแทนแฟนคนนี้นอกบ่มีหัวใจให้เขาไปนอกพี่บอกเคยคุยดีๆพอเป็นดีบางครั้งนะ แม่น้อยเปลี่ยนข้างเขาทิมบอยบอกกลับมาจะเป็นขันอาสาบ่ว่าน้ำเดือ สายน้ำเปลี่ยนใจดีกาแม้การเวลาจะเปลี่ยนใจ ใจน้องมันไม่เปลี่ยน ไปรักคนที่สู้ยาง กี่ปีที่จะคอยพา ตราบใจฟ้ามีดาวไม่ ตายถึงใจน้องมีเปลี่ยนลาย แต่อย่าหมายรักเราต้องลืมแม่น้ำที่ท่วมหลังเป็นแม่นเหตุเขื่อนเป็นหอยอายอย่าถอยอย่าป่าน้องเฝ้า เวลาไม่โยกย้ายเหมือน รักของเราขอให้เป็นตำนานวันวิวาห์ขอให้น้ำตาน้องขอห้องลาพี่คุณวันนี้มาแล้วมันมีแก้ววาบใหญ่ น้องลาพี่พี่นั้นบ่ใจลายบ่เปิดนายเอาไหลกันเขาไล่ล่าหนี ปวดที โอ้ยหนีทาง
เต็มที่เพราะว่าเราสิถึงรางวัลแล้วว่า วันนี้จะได้ปูกับให้เจ้าคิดค่ะแล้วว่า
ก่อนผู้เดียวกับกลุ่มสามคน
เออ นี่ล่ะนักแสดงนะคะ อาจารย์สนธยากาลสินธุ์พร้อมกับอาจารย์สมศรีบัวทองนะคะมื้อนี้ได้มา รำถวายสักการะกราบไหว้ สิ่งศักดิ์สิทธิ์อยู่บริเวณวัดป่าบ้านมูลแห่งนี้นะคะเอาวันนี้แม่ครู่ขอฝากกอดใหม่ล่าสุดใหม่เตรียมออกโลกวงหกโมงเช้า